ลืมเปิดไมค์สวัสดีครับ ผม Achirawich นะครับ ก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นกับ YouTube นะครับ YouTube ก็ จริงๆผมไม่ได้มีคนติดตามใน YouTube YouTube เยอะนะครับ เดี๋ยวถอดหูฟังก่อน ฟังสองอันแล้วงงไหมปกติไม่เคยไม่ค่อยได้ไลฟ์ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับเนาะ ก็คือ YouTube Handle นะครับ Handle Handle นะครับ Handle คืออะไรนะครับ YouTube Handle คืออะไรนะครับก็คืออ่ะเดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยว share screen เลยนะครับ YouTube Handle นะครับ ก็คือ เดี๋ยวใส่หูฟังนิดนึงเดี๋ยวลืม เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ก็คือ YouTube Handle เนี่ย เอ่อต้องบอกก่อนเนาะผมก็ไม่ได้มีคนติดตามใน YouTube ใน YouTube เยอะนะครับ มีคนติดตามใน YouTube วันก่อนมีแค่แปดสิบห้าไม่รู้ใครติดตามเพิ่มสองคน ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามนะครับ ก็จริงๆแล้วอ่าเอาง่ายๆเนาะ YouTube เนี่ยเขาก็จะเป็น อ่าแพลตฟอร์มที่ให้เรา สร้างสรรค์วิดีโอนะครับ create วิดีโอเป็นหลักใช่ไหมครับ อ่าก็ หลักๆของ YouTube เนาะ อ่าก็คือเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอโพสอะไรก็แล้วแต่นะครับทำทำคอนเทนต์ใช่ไหมครับ อ่าทีเนี้ย อ่า YouTube Handle เนี่ยก็คือ จะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถตั้งชื่อชื่อช่องของเราครับ เนี่ยอย่างชื่อช่องผมใช่ไหมครับ อันนี้คือชื่อ ชื่อที่ผมตั้งของผมเนาะ achirawich amken นะครับ แต่เวลาชื่อช่องเนี่ย ตรงเนี้ย ก็คือ Channel ใช่ไหมครับเนี่ยตามมันก็จะตามด้วย ซึ่งมันเป็นชื่อที่เขา random มานะครับในระบบของ YouTube ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่น อย่างบางคนอย่างรายการอย่างแบร์ไตหรือว่าช่องที่ผม ตามอยู่อย่างเงี้ย อย่างช่องดีไซน์มีเงี้ยครับเขาก็จะสามารถ ถ้าช่องไหนที่มีคนติดตามเยอะๆอย่างดีไซน์มีใช่ไหมครับมีคนติดตามตั้งสามแสนคนเนี่ยครับ เขาก็จะสามารถ เปลี่ยนข้างหลังเนี่ยตรงใต้ชื่ออ่าข้างหลังชื่อช่องเนี้ยได้นะอ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวงง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงไปกันไหมเนี่ยอ่าไม่เป็นไรนะครับเอาง่ายๆแล้วกันคือ ไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยเวลาชื่อช่องอ่ะช่อง YouTube ครับเวลาให้คนค้นหาตรงเนี้ย เวลาที่เรามีผู้ติดตามเยอะๆแบบเนี้ยหลักพันขึ้นไปนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนชื่อช่อง ตรง Channel เนี่ย ตรงเนี้ย เปลี่ยนเป็นชื่อของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาดีไซน์มีมาใส่ที่ได้บ้าง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ พอดีพยายามจะ พยายามจะทำบน โอ บี เอส นะครับ คือ แล้วก็พยายามจะไลฟ์สดลง YouTube นะครับ ปรากฏว่า ช่อง YouTube ผมเขาไม่ให้ไม่ให้ไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย อ่ามาพูดเรื่องชื่อช่องก่อนเนาะ ชื่อช่องอ่าแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อ่า ไม่ได้อ๋อเขายังไม่เปลี่ยนครับ โอเค เอาเป็นว่า คือชื่อช่องอ่ะ มันอย่างเงี้ย มันเป็นชื่อที่เขา random มาในระบบของ YouTube นะครับ มันก็จะยาวไปใช่ไหมครับ อย่างของผม อ่า ถ้าไปดูตรง อ่า เดี๋ยวนะ การตั้งค่าหายไปไหนแล้ว อ่า ตรงนี้นะครับ ชื่อช่องตรงเนี้ย จริง ๆ แล้ว ยู อาร์ แอล ของช่องเนี่ย จริง ๆ แล้วมันยาวเห็นไหมครับ เนี่ย มันยาวมากนะครับ อันนี้ก็คือชื่อช่องของผมนะครับ มันยาวไป นี่ YouTube YouTube Handle มันช่วยอะไร มันจะทำให้เราใช้งานง่ายยังไงนะครับ เรามาดูนะ คือย้อนไปเมื่อเมื่อประมาณสักปลายเดือนที่แล้วนะผมก็เช็คเมล เมลมันก็มี pop-up เด้งเข้ามาในเมลนะครับ มันก็มีคำว่าสวัสดีคุณอัจฉริวิทย์ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าคุณ เขาบอกว่ามันจะมีเอ่อเกี่ยวกับว่า YouTube อ่ะเขากำลังจะทำเรื่องของโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Handle นะครับ YouTube Handle ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันเป็น ยู อาร์ แอล ที่กำหนดเองนะครับ เออ ให้ผมก็เลยมันคืออะไรนะ เราก็คลิกเข้าไปอ่านนะครับเนี่ยเข้ามาในเมลเสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปอ่าน ก็คลิกดูข้อมูลเพิ่มเติมปุ๊บ อ่า ก็เข้ามาในตรงนี้ครับ เขาก็มีบอกว่า เออ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เราประโยชน์ของ YouTube Handle มีอะไรบ้างนะครับ พอเข้ามาดูตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะจะทำอะไรบ้าง มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ อันนี้เนาะ ถ้าใครที่ใช้ YouTube อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีเมลที่เด้งไปนะครับ ในในเมลส่วนตัวเราอะครับ ก็เข้าไปแล้วก็ถ้าใครได้สิทธิ์แล้วนะครับ มันจะมันจะมีเมลแจ้งมาอีกได้อีกฉบับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะมีเมลมาอีกฉบับหนึ่งอ่านี่ครับ เมื่อวานนี้ผมเพิ่งได้เปลี่ยนเมื่อตอนเอ่อเมื่อตอนเช้าเนี่ยครับแปดโมงสี่สิบสามนาที <laughs> ตื่นเต้นมากเลยกำลังอ่านหนังสือตอนเช้านะครับ ก็คือถ้าเราถ้าเราได้ได้สิทธิ์ คือเรามันจะมีเมลมาอีกฉบับหนึ่งว่าเราอ่ะสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนสามารถมาเลือก handle ของตัวเองได้นะครับ ตรงเนี้ย อ่าก็เราคลิกตรงเลือก handle ปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้าตรงเนี้ย เราก็สามารถคลิก คลิกตั้งชื่อก็คลิกตรงคำว่าเปลี่ยน handle เนี่ยเราก็จะสามารถใส่ชื่อของตัวเองได้นะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ให้อ่าถ้าใครแบบเปิดหน้าร้านขายเรียกอะไรให้มันเหมาะกับให้มันตรงกับหน้าร้านเราก็ได้นะครับเนาะโอเค ทีนี้ handle มันมีประโยชน์อะไรครับ มันมีประโยชน์ก็คือว่าเวลาที่อย่างเวลาเราเล่น Facebook ใช่ไหมครับ เวลาเราแท็กอะแท็กเพื่อนนะครับ เราจะใส่ at นึกออกไหมเราจะใส่ at ตรงนี้ตามเข้าไปนะครับ ตรง at อย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูอย่าง YouTube ใช่ไหมครับ สมมุติว่า เราก็ใส่ at พอเราใส่ at ตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นมันจะเข้ามาเป็นชื่อช่องเราคือคนก็จะจะข้อดีก็คือคนอ่ะหรือว่าเราเวลาเราทำเราทำเราทำลิงก์ระหว่างเรียกอะไร ไอ จี TikTok Facebook YouTube เราเนี่ยถ้าเราใช้ชื่อเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็จะจำง่ายแต่ว่าไอ้ตรงตรงของ YouTube ตรงเนี้ยมันเวลาโพสต์อ่ะมันจะเขาเรียกว่าเวลาคนแท็กเราอ่ะแท็กแท็กจาก at domain เราเอ่อจากแท็กชื่อเราอ่ะมันจะง่ายนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวยิ่งอธิบายยิ่งงง คือไม่ได้เรียบเรียงเลยครับพอดีงงกับ Mac นิดนึงคือเรื่องของเรื่องคือคือ Mac ที่ทำงานปกติหน้าจอที่ทำงานปกติมันมันทำหลายอย่างก็เลยก็เลยมา create account ตัวเองใหม่บนอีกอันหนึ่งเพื่อเพื่อจะมาไลฟ์สดนะครับแล้วจะมาลองไลฟ์บนบน YouTube มันก็ติดสิทธิ์อีกอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะคุยเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน คือพอผมจะมา live streaming จาก Zoom streaming มาบน YouTube ปรากฏว่าผมอ่ะเหมือนกับว่าก็ยังไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโอบน YouTube เท่าไหร่เนี่ยครับแล้วเขาก็เลยยังไม่ให้ผมสตรีมมิ่งบน YouTube ครับเขาก็ให้ผมรอไปอีกยี่สิบสามชั่วโมงรออีกวันหนึ่งถึงจะสามารถที่จะเปิดสิทธิ์สตรีมมิ่งได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยผมก็เลยจะไม่ได้ไม่ได้สตรีมมิ่งบน YouTube นะครับเนาะก็ต้องยูสตรีมมิ่งผมก็เลยตัดสินใจสตรีมมิ่งอ่าสตรีมมิ่งไลฟ์สดเนี่ยอ่าพูดง่ายๆคือไลฟ์สดอ่ะผ่าน Zoom ด้วยโปรแกรมอ่าผ่านด้วยโปรแกรม Zoom มาที่ Facebook นะครับเนาะอย่างเดียวตอนนี้นะครับไม่เป็นไรครับว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยค่อยค่อยลองไลฟ์บนบน YouTube แล้วกันนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวปิดไปนะครับเรื่องนี้เรื่องไลฟ์สดบน YouTube ยังไม่ได้นะครับก็ปิดไปเนาะเดี๋ยวคุยหลายเรื่องเดี๋ยวเพื่อนงงครับอ่ามาที่ YouTube Handle นะครับก็คือเนี่ยเวลาที่ถ้าเราเข้าไปดูนะใน YouTube Handle เนี่ยครับเขาจะบอกว่าอ่าคือมันจะง่ายพูดพูดง่ายๆก็คือพอพอมันเป็นชื่อเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันไม่ใช่นะอย่างเงี้ยพอมันเป็นชื่อเราครับมันจะจำง่ายอ่าแบบนี้ครับเนี่ย youtube dot com แล้วก็ at at sign ตามด้วยชื่อที่เราตั้งครับอย่างผมเนี่ยก็ at sign ตามด้วยแบบเนี้ยอ่าข้อดีคืออะไรมันง่ายอ่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจข้อดีคืออะไรอย่างเช่นผมจะเปิด Facebook ผมให้ดูเนาะอ่า อย่างเงี้ยครับ มันเป็นชื่อที่เขาเรียกว่าเป็นโดเมนเนาะภาษาคอมมันจะเรียกว่าเป็นโดเมนนะครับเป็นเป็น ดี เอ็น เอส อะ domain name เป็นเป็นเป็นเหมือนชื่อเราครับ เป็นเป็นเหมือนชื่อ ถ้าเป็นเหมือนถ้าเป็นระบบ ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็คือชื่อเราอย่างผมอาชิรวิทย์ใช่ไหมครับ แต่ในระบบคอมเนี่ยมันก็ต้องมีชื่อที่ไม่ซ้ำกันเนาะอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย facebook dot com at เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกัน facebook dot com slash fcpat ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน youtube dot com slash at fcpat ลองเดี๋ยวผมลองลอง at เอาลองลองไม่เอา at นะครับ อ่าไม่เอา at ไม่ได้นะ ไม่ขึ้นนะครับ ต้องมี at ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะอ่า ต้องมี at ด้วยนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ วันนี้ที่พูดเรื่องอ่า Facebook Handle ก็คือมันมีหลายประเด็นนะครับ ถ้าใครฟังไม่เป็นไรอ่าถ้าใครฟังแล้วไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียบเรียง คือไลฟ์สดจริง ๆ อันนี้ไม่ได้เรียบเรียงเลยนะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันแบบ มันจะดึกนะครับก็เลยไลฟ์ก็ไลฟ์เลยแล้วกันว่า โอเค อันนี้ก็คือชื่อแล้วกัน เอาเป็นว่าชื่อมันเป็นชื่อที่เราให้เราให้ให้เราให้คนอื่นจำเราง่ายทำงานเราทำง่ายอย่างเช่น Facebook นะอ่ะเรามาดูอ่าอย่างไอ Instagram ของผมก็พยายามจะตั้ง คือตอนนี้ผมพยายามจะตั้งชื่อ Facebook ไอ จี TikTok Instagram ให้มันเป็นชื่อเดียวกันเพื่อเพื่อให้ตัวเองก็จำง่าย แล้วก็คนอื่นก็จำเราง่ายนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นจะเป็นอ่าไม่ยอมให้ผม อันนี้ก็จะเป็นอ่า ไอ จี ผมนะครับแป๊บนึงนะเขาไม่ยอมให้ผม อ่า นี่ก็จะเป็น ไอ จี ผมอ่ามันเหมือนผมต้อง login นะครับ ผมก็จำรหัสไม่ได้ <laughs> ผมก็งงมากเลยเมื่อกี้นั่งงงอยู่เฮ้ย ไอ จี รหัสอะไรวะ <laughs> แล้ว reset เขาก็ไม่ยอมให้ผม reset นะครับ ผมก็เลยเต็งเป็ดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าเอาเป็นว่ามันมันเป็นอะไรให้คนจำง่าย หรืออีกอันหนึงก็คือ Twitter นะครับ อ่า Twitter อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่จำง่ายเนาะ พูดง่ายๆเนาะ อ่า อันนี้แล้วกัน อ่า เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะครับอ๋อประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย แบบนี้ครับ ก็คือ twitter dot com slash fcpat นะครับ อ่า ถ้าใส่ at ปึ๊บ Twitter มันจะแปลงให้เองนะครับ ก็เป็นคือพูดง่ายๆคือมันเหมือนกับ พอเรามี handle อ่ะ เวลาเราถ้าเราทำช่อง YouTube อ่ะ มันเหมือนเราเราก็ทำชื่อให้มันเหมือนกันไปหมดเลยทุกแพลตฟอร์มเนี่ยครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ Facebook ไอ จี TikTok Twitter เงี้ยคุณจะใช้แพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่คุณก็ใช้ให้มันไปหมดเลยนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ผมมองว่าตอนนี้ YouTube เขากำลัง เขากำลังปลดล็อกตัวเองบางอย่างนะครับเนาะอ่ามาพูดถึง YouTube แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนพูดถึง YouTube นะมาดูนะครับ การจำง่ายอย่างเช่นเนี้ย ไอ จี ผมมีปัญหา Twitter เห็นไหมครับผมก็มันก็มีชื่อแค่นี้ เอฟ ซี ผัดใช่ไหมครับอันนี้ผมยังไม่ได้โพสต์เลยนะ Twitter แล้วก็ Facebook ก็เนี่ย มันก็สั้นๆนะครับ มันก็สั้น มันก็จะเป็นอะไรที่สั้นๆเห็นไหมครับ เวลาที่เราพิมพ์พิมพ์ ดี เอ็น เอส ของตัวเองนะครับภาษาความนิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง YouTube ก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะจำง่ายนะครับ ซึ่งเมื่อซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะเวลาที่เวลาที่เราจะจำชื่อช่องเราจริง ๆ แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยของที่เขา random มาเนี่ย จริง ๆ แล้ว ดี เอ็น เอส ตรงเนี้ย มันจะมีค่าเท่ากับอันนี้นะครับ สมมติว่าผมลอง copy อันนี้นะครับ copy อันนี้แล้วไป paste ให้ดูนะ ไป paste อันไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าอย่าไลฟ์สดอยู่ไม่ได้อย่าเข้ามาดัง เนี่ย อันนี้คือ ยู อาร์ แอล ที่เขา random มาให้เราเห็นไหมครับ อันนี้คือ ยู อาร์ แอล แบบเนี้ยก็คือ youtube dot com อย่างที่ผมพูดในต้นต้นรายการเนาะบางคนอาจจะมาไม่ทัน คือ youtube dot com channel channel เราคืออะไร แล้วก็ส่วนบางคนที่เขาแบบอยากให้คนจำชื่อช่องเขาง่ายๆเนี่ยเขาก็จะมาคนที่มีคนสับสับคนผู้ติดตามเยอะๆเขาสามารถที่จะเปลี่ยน เขาสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นี่พอไลฟ์สดอยู่ เราสามารถที่จะเขาสามารถที่จะเปลี่ยนข้างหลังตรงนี้ให้เป็นให้คนอื่นให้จำได้ง่ายๆนะครับ แต่พอมาเป็น YouTube Handle นะครับ Handle เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะเป็นอันเดียวกันนะมันจะมันจะเขาเรียกอะไร มันสั้นกว่าแล้ว เราเองก็ทำงานง่าย เราก็จำเราก็จำง่าย ผมก็มีผู้ติดตามแค่นี้นะ <laughs> เพิ่งเริ่มทำนะครับ แล้วก็ที่พูดเรื่อง YouTube ปลดล็อก คือ YouTube ปลดล็อกอะไร คือเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบนะเคยใครสังเกตไหมว่าเออเราเข้า YouTube คนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เขาแบบทำคอนเทนต์ YouTube แล้วก็มาให้ความรู้แล้วแบบนานๆ แล้วเขาเริ่มมีผู้ติดตามเยอะๆครับ มันจะมีอันนึงเนาะที่เขาเรียกว่า YouTube ชุมชนนะครับ ตรงเนี้ยของผมก็เพิ่งมีนะครับ ผมก็เฮ้ยพยายามจะพยายามจะเฮ้ยผมรู้สึกว่าเหมือนสมมติว่าเราต้องการจะไลฟ์สดเรื่องอะไร หรือว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรมามาเขาเรียกอะไรเหมือนเราประกาศข่าวว่าเราอ่ะเราสมมติว่าเราเราอยากประกาศข่าวว่าเราอ่ะจะโพสต์คอนเทนต์อะไรเหมือนกับให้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 ผู้ติดตามเรารู้ว่า อีกสองวันเราจะโพสต์วิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนเราเราตั้งเป็น timeline schedule นะครับไว้เนาะ เนี่ยเราตรงชุมชนตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ YouTube ถ้าไม่มีผู้ติดตามถึงพันเราไม่สามารถทำได้นะ มันอ่าเขาเพิ่งปลดล็อกอ่ะ YouTube เขาเพิ่งปลดล็อกให้ผมเมื่อวันเกิดเมียพอดีเลย <laughs> เมื่อสามวันที่แล้วนะครับ เนี่ยผมก็ไม่รู้จะโพสอะไรไหนๆเขาก็ปลดล็อกให้แล้วนะไอชุมชนตรงเนี้ย ก็เลยโพสต์เรื่องไปทำบุญกับเมียนะครับ ตรงซึ่งจริง ๆ แล้ว YouTube ชุมชนเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนนะตอนที่ผมพยายามตอนที่ผมทำช่อง YouTube เมื่อสักหลายเดือนก่อนนะครับผมก็เห็นเอ่อจำน่าจะเป็นจำชื่อช่องไม่ได้นะซึ่งไปเขาก็ทำรีวิวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ ผมก็เอ่อเขาเรียกอะไรจะจะลองโพสต์ไอตัวเนี้ย storyboard อะ story ของตัวเองไปเหมือนกันเนาะก็พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนตรงนี้จะเป็นเหมือนหน้า feed หน้า feed ของ Facebook อะครับ เนี่ย แต่ถ้าคุณไม่มีผู้ติดตามถึงพันอะคุณไม่สามารถที่จะมาทำไอ้ตรงตรงอ่าตรงแท็บชุมชนเนี้ยครับ ทีนี้ YouTube เนี่ย ผมว่าเขาต้องการที่จะเติบโตครับเขาก็เลยปลดล็อก คือผมมีผู้ติดตามแค่แปดสิบเจ็ดคนเองนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าผมมีผู้ติดตามไม่ถึงพันคนเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะมาเพิ่มตรงนี้ได้เนาะอ่า มาเพิ่มตรงนี้ได้ ส่วน YouTube Short อ่ะมันมันก็ได้อยู่แล้วล่ะ ใครใครทำใครมีช่อง YouTube ก็อยากจะ short อะไรสั้นๆ สิบห้าวิก็ทำได้หมดเนาะ ซึ่งอ่าหรือว่า playlist ก็คือจัดหมวดหมู่หมวดหมู่ของวิดีโอเราเนาะเอาประมาณนี้เนาะของผมก็ playlist นะครับประมาณนี้ยังไม่ได้จัดนะครับ โพสต์ไปหลายอันอยู่ แล้วก็ short ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ แล้วก็ส่วนวิดีโอก็จะเป็นยาวๆทั้งหมดนะครับยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโออะไรมากนะครับอ่าก็ยังเตะตะกร้ออยู่ <laughs> บางคนบอกเพื่อนผมเพื่อนผมอ่าทนไม่ไหวนะโทรไลน์มาเลย <laughs> เฮ้ยต้องการจะสื่อสารอะไรกับผู้ชมเตะตะกร้อเพื่ออะไรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เราอยากทำอะไรเราก็ทำนะครับเนาะเออก็ทำไปก่อนนะครับ ประมาณนั้นแล้วกันเอ่อเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้มาพูดทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็คือว่าตอนนี้ YouTube เนี่ยเขาถ้าเรามีช่อง YouTube นะครับ เราสามารถที่จะโพสต์แบบเนี้ย ซึ่งเป็นเหมือนเหมือน ไอ จี เหมือนเหมือน ไอ จี เหมือน YouTube ไอ้ไม่เหมือน ไอ จี เหมือน Facebook เนี่ยเราสามารถที่จะมาโพสต์โพสต์โพสต์รูปแล้วก็ทำเป็นเหมือนเรื่องราวที่เราจะเหมือนเราบอกบอกคุยกับเหมือนเราใช้เหมือนเราใช้เหมือนอะไรอะไรเหมือนเราใช้ Facebook ก็แหละเออประมาณนั้นอารมณ์เนี้ยตรงชุมชนเนี่ยนะครับ อ่า ประมาณนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของ Facebook อีกอันหนึ่งก็คือสมัยก่อนที่ผมทำไอทีโรงงานเนี่ย ตอนนั้นผมทำเป็นเว็บไซต์ เว็บไซต์เรียกว่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับคือเป็นเว็บไซต์ในองค์กรก็จะต้องลงเอาคอมมาตัวหนึ่งแล้วก็ลงเขาเรียกว่า Apache นะครับผมใช้เป็น Linux ใช่ไหมก็จะลง AppServ ข้อดีของการลง AppServ บางคนอาจจะไม่รู้นะก็คือเป็นเป็น เป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปก็จะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์มีมี MySQL มาให้มีมีหลาย ๆ อย่างมาให้ตรงนั้นเป็นเป็นพูดง่ายๆคือเป็นมีเว็บสำเร็จรูปมาให้อะเวลาเราทำในองค์กรครับ มันค่อนข้างที่จะเราค่อนข้างที่จะต้องมานั่งจัดแต่งหน้าหน้าเว็บของเราครับ ให้มันดูน่าน่าน่าติดตามน่าใช้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราวันนี้เรามีช่อง YouTube เนาะเรามีช่อง YouTube นะครับ แล้วเรามีช่อง YouTube อยู่แล้วเนี่ย อันนี้หน้าแรกมันก็จะเกี่ยวกับวิดีโอวิดีโอของเราเนาะหรือว่าอะไรที่เราติดตามหน้าแรกนะมันจะเป็นหน้าแรกเกี่ยวมันก็จะเป็นวิดีโอ ส่วนถ้าใครแบบอยากใครถนัดเล่าเรื่องเป็นเรื่องของคอนเทนต์ภาพ หรือว่าเป็นข้อความก็มาลงในเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็นในเรื่องในช่องในช่องที่เป็นชุมชุมชนนะครับ อ่า ตรงนี้อ่า ประมาณนี้นะครับ มันก็มันก็จะมันก็จะง่ายกว่าเดิมนะครับเนาะอ่าหมายถึงว่า พอเราเปลี่ยนมาเป็นเอ่อพอมันเป็นเป็น YouTube ที่เป็นแบบอ่า handle นะครับเนาะตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าบางคนก็คงงงบ้างแหละแต่งงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาเป็นว่า YouTube Handle น่ะมันง่ายนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือถ้าคนที่มีช่อง YouTube อยู่แล้ว คือหรือว่าอาจจะไม่ได้มีช่องนะครับ แต่ว่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีช่องแต่แบบแบบว่าเราเขาเรียกอะไรล่ะ ใช้ YouTube อยู่ แล้วก็เราเรา register เหมือนกับลงทะเบียนด้วยอีเมลเราอ่ะมันก็จะได้ช่อง YouTube ของคุณโดยอัตโนมัติอ่ะ แล้วเขาก็จะ random เป็น random ชื่อให้คุณ ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่จองสิทธิ์อ่ะ แต่ถ้าใครเป็นใครทำเป็นธุรกิจอ่ะครับ ที่มีหน้าร้านที่แบบต้องการจะแบบ หรือว่าใครต้องการที่จะให้ชื่อช่องมันเหมือนกันทั้งหมดอ่ะผมแนะนำว่าคุณต้องเช็คเมลนะครับของคุณนะครับ ว่าตอนเนี้ยมันมีเมลที่ทาง YouTube อะเขาส่งมาให้คุณหรือเปล่านะครับ แล้วแล้วเอ่อเขาให้เราเลือก handle ก็คือเลือกชื่อของเราอะโดเมนของคุณอะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าถ้ามันมีปุ๊บอะครับ ให้รีบไปจองนะครับ มันจะได้เราจะได้ชื่อที่เราต้องการ ไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นว่าอย่างผมเนี่ยอาจจะเป็น เอฟ ซี ผัดหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องไปเหมือนก็ต้องมีต้องมีชื่อตามอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปแย่งชื่อคนอื่นอะประมาณนั้นนะครับเนาะอ่าโอเคครับ หลายคนอาจจะงงนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรงงก็ไม่เป็นไรครับถ้างงแสดงว่า แสดงว่าตั้งใจฟัง โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมา มาไลฟ์สดอีกทีแล้วกันผ่าน โอ บี เอส นะครับ พอดีวันนี้รีบๆ เพราะว่างงอะไอ ไอ จี นะว่าทำไม ไอ จี อยู่ดีๆ ไม่สามารถล็อกอินเข้าได้ด้วยนะครับเนาะทำหลายอย่างกว่าจะมาไลฟ์ได้นะครับ ก็เพราะว่าต้องมาเปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกอะไรล่ะ ต้องมาสร้าง Account ในใน Mac ใหม่อันนึงเพื่อไลฟ์สด <laughs> เพราะอันเดิมมันอยู่มันเป็นมันมีข้อมูลเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาไลฟ์สดผมผมอ่าผมสกรีนหน้าจอออกไปไงเดี๋ยวข้อมูลเอ้ข้อมูลรั่วไหล โอเคครับสำหรับคืนนี้ หลับฝันดีเฮงๆปังๆทุกคนนะครับ ขอบคุณหนึ่งท่านที่ติดตามไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ